สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาส่องโฉมหน้า 10 อันดับตัวละครยอดนิยมภายในเรื่อง Sakamoto Days กันครับ เป็นแบบสำรวจตัวละครยอดนิยมภายในเรื่อง Sakamoto Days ครั้งแรก อ้างอิงจากเว็บไซต์ shonenjump.com และหนังสือ Sakamoto Days เล่มที่ 11 นะครับ ซึ่งมีคนร่วมโหวตกว่า 71,357 โหวต ก็ด้วยความที่ว่าเรื่อง Sakamoto Days น่ะ มีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ คาแรคเตอร์ที่ไม่ซ้ำใคร และเป็นที่น่าจดจำมากๆ แน่นอนเพื่อนๆก็มีตัวละครที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ เรามาดูกันว่า 10 อันดับตัวละครยอดนิยมภายในเรื่อง จะมีตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบกันหรือไม่ เราไปรับชมกันเลยครับ ก็มาเริ่มต้นที่อันดับที่ 10 กันเลยครับ อันดับที่ 10 ได้แก่เฮซุเกะ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 2,281 โหวต คือเฮซุเกะเนี่ยเป็นมือปืนครับที่ยิงได้แม่นมากๆ แม่นที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ คือมันจะมีบอกอยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 9 นะครับ ในโรงเรียน JCC หรือว่าโรงเรียนสำหรับนักฆ่า มีการเรียนที่ให้ประกอบปืนแล้วก็ยิงให้เข้าเป้าระยะห่าง 100 เมตร โดยจับเวลาภายใน 1 นาที ซึ่ง top 10 คนที่ยิงเข้าเป้ามากที่สุดเนี่ย 4 อันดับแรกได้แก่อันดับที่ 4 นางโงโมะนะครับ ยิงเข้าเป้าไปที่ 84 นัด อันดับที่ 3 ได้แก่อาคาโอะนะครับ ยิงเข้าเป้าไปที่ 86 นัด อันดับที่ 2 ได้แก่ซาคาโมโตะ ยิงเข้าเป้าไปที่ 89 นัด แล้วก็อันดับที่ 1 ชื่อว่าโนเนม ยิงเข้าเป้าไปที่ 96 นัด ซึ่งโนเนมที่ได้คะแนนสูงสุดไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือเฮซึเกะนั่นแหละ ชื่อโนเนมที่ปรากฏอยู่เนี่ย เจ้าตัวก็บอกว่าตัวเองเนี่ยลืมเขียนชื่อลงไป แม่ดูมัน มีฝีมือการยิงปืนที่ร้ายกาจกว่าซาคาโมโตะอีกนะครับ เรื่องยิงปืนนี่ต้องยกให้กับเขาจริง ๆ แต่ว่าเฮซุเกะเนี่ยมันก็ทำได้แค่นั้นแหละครับ คือเขาเกิดมาเพื่อยิงปืนจริง ๆ ถ้าให้เขาไปทำอย่างอื่น ถ้าอย่างเรื่องทฤษฎี หรือว่าความรู้เบื้องต้นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย หมอนี่คือไม่ได้เรื่องเลย แถมยังดูซื่อบื้อแล้วก็ฉลาดน้อยอีกด้วย แต่ว่าถ้าให้เขาเอาจริงแล้วก็เป็นเรื่องการยิงปืน หมอนี่พึ่งพาได้ที่สุดแล้วล่ะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 9 เลยครับ อันดับที่ 9 กาคุ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 2,472 โหวต โห ดีไซน์ตัวละครตัวนี้ มันดูเท่มากๆ ยิ่งตอนฉากเปิดตัวเนี่ยนะครับ โอ้โห คือฝีมือมันระดับปีศาจเลย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการต่อสู้และท่วงท่านะครับ คือมันให้ความรู้สึกแบบ เออหมอนี่มันดูอันตรายว่ะ นี่แหละนักฆ่าที่แท้จริงเลย สมแล้วที่เป็นตัวร้ายของเรื่อง คือถ้าไม่เก่งจริงเนี่ยไม่กล้าบุกไปตึกสมาพันธ์ตรงๆอย่างแน่นอนครับ เป็นคนที่ดูเหมือนจะมั่นใจในฝีมือตัวเองมากๆอีกคนนึงด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หลับเก่งอีกต่างหาก เกี่ยวอะไรวะ มาต่อกันที่อันดับที่ 8 เลยครับ อันดับที่ 8 ได้แก่ทาคามุระ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 2,587 โหวตแหม่พอแขวนนวมมาเนี่ย ก็มาผันตัวเป็นนักฆ่าจนได้นะครับสำหรับทาคามุระ ก็ดูจากตอนที่สมัยหนุ่มๆ เป็นปีศาจในวงการอีกคนหนึ่งเลย คือปราบหมีด้วยมือเปล่าครับมันคือมันต้องโหดขนาดไหนวะน่ะไม่มีคนคอยเบรกซะด้วยผมนี่เพลินเลย คนละทาคามุระโว้ย ก็สำหรับทาคามุระเนี่ยนะครับ เป็นออเดอร์อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตาแก่คนนี้นี่แหละ ที่น่าจะเก่งกาจที่สุดในกลุ่มออเดอร์ตอนนี้แล้ว ดีไซน์อาจจะเหมือนคนแก่ที่หาได้ตามเรื่องทั่วๆไป แต่ว่าตอนที่ทาคามุระโชว์ฝีมือในการใช้ดาบของเขาให้เราได้เห็นเนี่ยโห ต้องบอกเลยว่าโคตรเก่งเก่งมากๆเลยครับ คือขนาดกลุ่มออเดอร์ด้วยกันนี่ยังต้องเกรงใจเลย เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ดูลึกลับมากๆภายในเรื่อง นิสัยแกคือพูดน้อยแต่ต่อยหนัก เอ้ย ต้องไม่ใช่ต่อยสิ ต้องเป็นฟันสินะ มาต่อกันที่อันดับที่ 7 เลยครับ อันดับที่ 7 ได้แก่อากิระ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 2,883 โหวต ตั้งแต่เธอออกมาเนี่ยผมนี่ลืมน้องลู่ไปเลย เป็นตัวละครหญิงที่น่ารักมากๆ และที่สำคัญฝีมือในการต่อสู้จริง ๆ ของเธอเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีเซนส์ในการต่อสู้ที่ดีมากๆ คือซาคาโมโตะยังตกใจในฝีมือของเธอเลย ซึ่งถ้ารู้ว่าเธอเป็นหลานของใครนี่จะไม่แปลกใจ น้าของเธอก็คือลิองที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นกับซาคาโมโตะนั่นแหละครับ ด้วยความน่ารักและฝีมือในการต่อสู้ของเธอ จึงทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าจะขึ้นมาสู่อันดับที่ 7 ได้ อันดับที่ 6 ได้แก่เซบะนัตสึกิ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 4,523 โหวต พี่ชายแท้ๆของเซบะมาฟูยุ เป็นมนุษย์ล่องหนซึนเดเระคนหนึ่งนะครับ ที่รักน้องชายเอามากๆ ฝีมือในการต่อสู้อาจจะไม่ได้เก่งกาจแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องมันสมองเนี่ย นัตสึกินี่ขึ้นมายืนอันดับต้นๆของเรื่องเลยก็ว่าได้ นิสัยของนัตสึกิเนี่ยจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับ ที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในหัวของเขาคิดอะไรอยู่บ้าง และก็มักจะกัดกับชินอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเคยต่อกรกันมาก่อนนะครับ อาจจะมีอารมณ์ค้างกันอยู่บ้างเล็กน้อย ก็ต้องเข้าใจวัยรุ่นทั้งสองคนนี้หน่อย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ผ่านไป 5 ตัวละครแล้ว มีตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบกันหรือไม่ และมีเมนของเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ถ้ายังไงเราไปดูกันที่ท็อป 5 กันว่า จะมีตัวละครไหนกันบ้าง อันดับที่ 5 ที่คุณจะต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่คิดเลยว่าคนนี้จะมาอยู่อันดับตรงนี้ได้ อันดับที่ 5 ได้แก่ซาคาโมโตะ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 4,782 โหวต มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย คือพระเอกที่ให้ความรู้สึกที่ว่า ไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันจะเลวร้ายสักแค่ไหน แต่ว่าถ้าคุณซาคาโมโตะโผล่ออกมาเนี่ย จะรู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าด้วยฝีมือระดับประการของเขา ที่จะต้องทำให้เราทึ่งกับความเก่งของเขาอยู่ตลอดเวลาเลย และด้วยนิสัยพูดน้อยกินมากของเขา มันทำให้บรรยากาศดูน่ารักมากๆ และตรงจุดที่ทำให้ผมชอบซาคาโมโตะมากที่สุดก็คือ ถึงตัวเขาจะเป็นคนที่พูดน้อยและก็แสดงออกไม่เก่งนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัว รวมถึงเพื่อนๆเอามากๆ ที่ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นซาคาโมโตะก็จะพุ่งไปช่วยแบบไม่ลังเลเลย และเวอร์ชันร่างผอมของซาคาโมโตะนะครับ จะเป็นอะไรที่เท่มากๆ สมกับเป็นนักฆ่าในตำนานจริงๆ และก็มาอันดับที่ 4 ครับ อันดับที่ 4 ได้แก่ชิชิบะ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 5,591 โหวต แว็บแรกอาจจะนึกถึงน้องหมาพันธุ์ชิบะ แต่ว่าด้วยหน้าตานิสัยและฝีมือของเขาเนี่ย คนละโลกกับน้องหมาพันธุ์ชิบะเลยครับ ตัวละครตัวนี้ผมชอบดีไซน์สุดๆ ผมชอบตัวละครที่แบบหน้าสังกะตายอะครับ แถมชุดออกงานของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่เท่มาก เขามาในธีมชุดสูทครับ โห แล้วคุณคิดดูดิ ใส่ชุดสูทแล้วเป็นนักฆ่า มันให้อารมณ์เหมือนจอห์นวิกสุดๆอะ และอาวุธของชิชิบะนะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบ มันดูเจ๋งดีว่ะ เพราะมันก็คือค้อนที่ช่างทั่วไปเขาใช้กันนั่นแหละ เป็นนักฆ่าที่ดูมีเสน่ห์อีกคนนึงเลยล่ะครับสำหรับชิชิบะ อันดับที่ 3 ได้แก่โอซารางิ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 6,689 โหวต ก็สำหรับโอซารางิเนี่ย เธอจะขึ้นมาสู่อันดับที่ 3 ก็ไม่แปลกเลยครับ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของเธอที่แค่เห็นแวบแรกเราก็รู้สึกชอบเธอแล้ว เธอมาในธีมชุดเดรสสีดำที่ให้ความรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงแห่งความตายเลยแหละครับ เธอเนี่ยเป็นรุ่นน้องชิชิบะนะครับ และมักจะไปไหนมาไหนกับชิชิบะอยู่เสมอ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นคู่หูกันนั่นแหละ แต่ผมว่าเรือแล่นไปไกลแล้วล่ะสำหรับคู่นี้ ตอนนี้ถึงฝั่งหรือยังก็ยังไม่รู้ เธอเนี่ยจะเป็นคนเงียบๆครับ ไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ค่อยแสดงสีหน้า ถึงจะเห็นหุ่นเธอผอมเพรียวแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าเป็นด้านพละกำลังนี่จัดอยู่ในระดับช้างสารเลยล่ะครับ แต่ด้วยนิสัยและ character ของเธอ ผมว่าเธอดูน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย อันดับที่ 2 ได้แก่นางโงโมะ ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 10,800 โหวต เขาเป็นอดีตเพื่อนร่วมชั้นกับซาคาโมโตะครับ character และนิสัยของเขาเนี่ย จะดูเป็นหนุ่มร่าเริงขี้เล่นครับ และคาดเดาอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้เลยจริงๆ เป็นตัวละครที่ถูกเปิดเผยออกมาพอสมควรเลย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่านางโงโมะยังดูลึกลับแปลกๆแฮะ และอาวุธของนางโงโมะนะครับ เขามาพร้อมกับอาวุธ 6 ฟังก์ชันด้วยกัน ด้วยดีไซน์อะไรหลายๆอย่างสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ทำให้ผู้คนชื่นชอบตัวละครตัวนี้เป็นอย่างมาก แค่ฉากเปิดตัวนี่ก็มัดใจคนอ่านเอาไว้ได้แล้ว ทั้งเท่ทั้งเก่งแถมหล่ออีกต่างหาก จึงทำให้ตัวละครตัวนี้พุ่งทะยานมาสู่อันดับที่ 2 เลยครับ และก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ และอันดับที่ 1 ได้แก่ ชิน ได้รับคะแนนโหวตไปที่ 12,738 โหวต ก็พอผมเห็นผลโหวตตอนแรกเนี่ย ผมก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวละครอันดับหนึ่งที่ผมคิดไว้ จะเป็นคุณซาคาโมโตะหรือไม่ก็นางโงโมะนะครับ แต่พอชินออกมาเนี่ยตอนแรกก็ตกใจ แต่พอคิดไปคิดมาเฮ้ย ผมว่ามันก็ดูเหมาะสมดีนะ ถ้าตัวละครที่ให้ความรู้สึกแบบมันเลียวดีว่ะ เราก็จะต้องนึกถึงชินตัวแรกเลย เพราะว่าในวงการนักฆ่าเนี่ย บางคนอาจจะนึกภาพว่าจะต้องเก่งระดับปีศาจแบบซาคาโมโตะหรือไม่ก็โหดเหมือนนางโงโมะและเท่เหมือนชิชิบะใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีนักฆ่าที่แบบว่าไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าในยามที่ต้องพึ่งพาเนี่ย คนนี้ก็จะพึ่งพาได้เสมอเลย นั่นก็คือชินนะครับ โอเคในตอนแรกๆ ชินเนี่ยนอกจากอ่านใจคนได้ skill อื่นๆสำหรับนักฆ่า ชินนี่จัดอยู่ในระดับพื้นฐานเลย แต่ว่าด้วยเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นกับชินทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองจะต้องแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้คุณซากาโมโตะหรือว่าคนรอบข้างต้องลำบาก ถ้าเพื่อน ๆ สังเกตดีๆ ชินในตอนแรก ๆ กับชินในตอนปัจจุบัน จะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย เป็นตัวละครที่มีการเติบโตที่ดีมากๆสำหรับการดีไซน์ตัวละครตัวนี้ มันอาจจะดูธรรมดาธรรมดาก็จริง แต่ว่าด้วยองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับตัวละครตัวนี้ทำให้ตัวละครตัวนี้พุ่งทะยานมาติดอันดับที่1เลยล่ะครับสำหรับชิน ถึงจะไม่ได้มีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งที่สุด แต่ว่าถ้าเป็นการตบมุกเขาไม่เป็นสองรองใครเลย เรามาคอยเฝ้าดูการเติบโตของตัวละครตัวนี้กันว่า ชินจะเติบโตไปในทิศทางไหน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครยอดนิยมภายในเรื่อง Sakamoto Days หวังว่าจะมีเมนหรือตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่รับชมรับฟังผมมาถึงตอนนี้ อ่านการ์ตูนกันให้สนุกครับเพื่อนๆ เพราะว่าการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable IX ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ